สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้คุณก็อยู่กับรายการครัวซอนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปกินมะม่วงของเรากันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่สาวทำน้ำจิ้มมะม่วงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
นี่นะคะทุกคนวัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีกะปินะคะ เราใช้เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ ตามที่ทุกคนชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น พริกนะคะกับหัวหอมนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีเป็นน้ำปลานะคะ มาดูส่วนผสมของเรากันเลยนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีการทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เอากะปินะคะ ใส่ในถ้วยของเราที่เราจะเอาไว้ทำเป็นน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ทุกคนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอันดับที่สองนะคะ ใส่เป็นพริกนะคะ พริกแบบนี้เลยนะคะ ใส่เป็นพริกแล้วก็หัวหอมลงไปเลยนะคะ ใส่พริกตามปริมาณที่ทุกคนชอบเลยนะคะ ส่วนหัวหอมก็อยู่ที่ปริมาณทุกคนชอบเช่นเดียวกันค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ที่เปียทำนะคะก็คือสูตรพริกสามเม็ดนะคะ ทุกคน ก็คือที่บ้านไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลย แล้วก็ดังนั้นใส่เป็นน้ำตาลของเรานะคะ น้ำตาลที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ทุกคน ประมาณนี้ ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาของเรานะคะ ทุกคน น้ำปลาของเรานะคะ เฟียจะใช้เป็นสองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าไม่พอหรือว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มปริมาณขึ้นไปนะคะ ทุกคน แล้วก็มาคนให้เข้ากันนะคะ น้ำจิ้มของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นน้ำจิ้มที่เอาไว้กินคู่กับ มะม่วงของเรานะคะ ทุกคน ที่เฟียไม่เลือกทำเป็นน้ำปลาหวานก็เพราะว่าขี้เกียจรอนานนะคะ ทุกคนอยากกินเลย เพราะว่าเห็นมะม่วงแล้วรู้สึกเปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ใครที่อยากกินแบบเร็วๆก็สามารถ ใส่เป็นน้ำปลาได้อีกนะคะ ทุกคน หัวหอมของเรานะคะ ก็อย่าลืมหั่นด้วยนะคะ ส่วนพริกของเราก็อย่าลืมหั่นด้วยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่อยากกินเยอะๆก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปียขอเพิ่มจำนวนเป็นน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะคะ ขอ เอ้ย ขอเพิ่มอีกช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลาขอเพิ่มอีกนิดนึงก็คือหนึ่งช้อนนะคะ นี่นะคะก็จะได้ปริมาณของมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็คือง่ายๆมากๆเลยนะคะ สามารถทำได้ที่บ้านสบายๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่สี่อย่างเท่านั้นทุกคนสามารถทำกันได้เลยนะคะ แล้วก็ไปดูการกินของเรากันเลยนะคะ ได้น้ำจิ้มมาแล้วนะคะ ก็ไปดูมะม่วงของเราเลยนะคะ ไป
เดี๋ยวเราก็จะมาชิมน้ำจิ้มของพี่เรานะครับน้ำจิ้มมะม่วงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ กินคำแรกนะครับ ยั่วๆนะครับเดี๋ยวนี้ อืมก็แบบอร่อยนะครับ อืมอร่อย อิ่มมาก ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพวกผมนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอคลิปใหม่ครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Dapat bakar. Saya janji takkan mabuk-mabuk lagi, tolong kau percaya.